สวัสดีครับทุกคนเรากินข้าวเย็นนะผมนะวันนี้ก็ได้กะเพราหมูสับนะครับนะ กะเพราหมูสับถ้วยเบ้อเร่อเลยนะครับนะ คลุกเคล้าเข้าเข้ากันก่อนนะครับนะ ตอนแรกนึกว่าจะน้อยๆทุกคนแต่พอเทแล้วเยอะเลยทีเนี้ย ทั้งข้าวทั้งกับรวมกันนะครับนะ เยอะมากเลยไม่รู้กินหมดหรือเปล่า มันหมดไม่หมดก็ทิ้งแค่นั้นแหละนะครับนะ เอาแล้วมาชีวิตนะครับมากินข้าวทุกคน กินข้าวเย็น แม่บ้านซื้อมาจากตลาด อืม ใช้ได้ใช้ได้ อืม อร่อย แต่ว่าทำใหม่ๆอยู่นะครับนะรสชาติไม่เปลี่ยน ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับนะใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับนะ เมาไม่ขับนะครับ เที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกนะครับนะ อย่าไปทะเลาะวิวาทกันนะครับนะ ถ้าถ้ามีเหตุทะเลาะทะเลาะวิวาทกันแล้วมันจะทำให้งานไม่สนุกนะครับนะจะทำให้เที่ยวสงกรานต์ไม่สนุก เราเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับนะก็หวังว่าจะไปเที่ยวอย่างมีความสุขนั่นแหละนะครับนะ พบปะญาติพี่น้องนะครับนะไปสังสรรค์กันนะครับนะ แต่ถ้ามีเหตุทะเลาะวิวาทขึ้นมาทีนี้นะครับมันก็ไม่ไม่มีความสุขแล้วนะครับนะ ก็กลายเป็นไม่ไม่สนุกแล้วนะครับนะ ก็ขอฝากด้วยนะครับนะ ดื่มสุราก็ดื่มอย่างพอเหมาะพอควรอย่าไปทะเลาะวิวาทกันนะครับนะมันไม่ดีนะครับนะ เทศกาลสงกรานต์ก็เปรียบเหมือนกับเปรียบเหมือนกับปีใหม่ไทยนะทุกคนนะนะ อืม ในประเทศไทยมีปีปีมีปีใหม่สองรอบนะมีวันสงกรานต์กับ วันที่หนึ่งมกราคมปีใหม่ ช่วงสงกรานต์จะสนุกกว่าปีใหม่นะครับเพราะว่า ได้เล่นน้ำกันนะครับได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะ เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับนะวันนี้ก็ในกรุงเทพก็เริ่มเล่นกันแล้วทุกคนนะครับนะสงกรานต์นะครับเสืออากาศร้อนมั้งเราเลยเลยเล่นเดินหน่อย สั่งกลับบ้านช่วงเทศกาลทุกคนเนาะมันก็มีรายจ่ายเยอะนะครับนะ บางคน กลับไปหน้าบาน <laughs> เวลากลับมาหน้าเหี่ยวหน้าแห้งเลย เพราะอะไรเพราะเงินหมด โอเคครับก็ ทั้งทางเช่นก่อนทุกคนนะกินข้าวก่อน เอาฝันดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ